สวัสดีค่ะ วันนี้ครูซันนี่นะคะ ได้มาเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับลูกศิษย์ของอาจารย์บัณฑิตอีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะ อยู่ที่บัณฑิตยูนิเวิร์สค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมกันก่อนนะ รอคนเข้ามานิดนึง หัวข้อในวันนี้ที่จะพูดนะ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ใช่ปะ เราจะทำยังไงให้เทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ยนำปั้นยอดขายหลักล้านมาให้เราได้ เออ สำหรับตัวแทนประกันนะวันนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆ เพราะว่า เทศกาลเทศกาลหนึ่งอ่ะ มันทำให้เราอ่ะมียอดขายเพิ่มขึ้นได้ มันคือโอกาสค่ะ อ่าเนี่ยมาดูบัณฑิตยูนิเวิร์สนะ กว้างขวางมากค่ะ
ตรงนี้คือพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางหรือเปล่า
ไม่ใช่ อันนี้เป็นพื้นที่ เหมือนเหมือนเป็นพื้นที่ของอาจารย์บัณฑิตเนาะ เป็นบัณฑิตยูนิเวิร์สนะคะ ตรงนั้นติดแม่น้ำเลย ตรงนั้นคือแม่น้ำเจ้าพระยา หน้าดำนิดนึงนะ อ่า สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเอ่ย ทักทายกันมาได้นะคะ กดหัวใจกันให้นิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้ หัวข้อที่จะพูดเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์สำคัญมากๆนะคะ ถ้าส่งต่อให้กับหลายๆคนได้จะดีมากเลยนะคะ บัณฑิตยูนิเวิร์สของอาจารย์บัณฑิตนะ วันนี้ครูซันนี่ก็ได้มาเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับลูกศิษย์ของอาจารย์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินชมมันพาพาชมบัณฑิตยูนิเวิร์สกัน อ่า ถ้าเข้ามาแล้วช่วยกดหัวใจรัวๆเลยนะคะ ตามคนกันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นผู้ช่วยโค้ชให้ให้กับลูกศิษย์ของอาจารย์บัณฑิตนะคะ ครูซันนี่ก็เลยถือโอกาสมานั่งไลฟ์ที่บัณฑิตยูนิเวิร์สค่ะ ทำยังไงให้เทศกาลไหว้พระจันทร์ปั้นยอดขายหลักล้านให้กับเรา โอ้ วันนี้หัวข้อนี้น่าสนใจนะ เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ ใครที่กำลังต้องทำยอด ใครที่กำลังต้อง ทำตำแหน่งนะคะ ก็ใช้โอกาสนี้อาจจะเป็นเคสเดียวที่ทำให้ปรับตำแหน่งได้เลยนะคะ อย่าง บริษัทที่ครูซันนี่อยู่เนี่ย ก็สามารถขึ้นผู้จัดการได้ทุกๆไตรมาสนะ ทุกๆต้นไตรมาส ตั้งแต่หนึ่งมกรา หนึ่งเมษา หนึ่งกรกฎาคม แล้วก็หนึ่งตุลาคมค่ะ โอเค ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ กดหัวใจกันนิดนึง กดหัวใจรัวๆนะคะ ฝากแชร์ ฝาก ส่งต่อให้กับ คนอื่นด้วยนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว โห สี่โมงครึ่งแดดยังจ้าอยู่นะคะ อยู่ริมแม่น้ำ นี่บัณฑิตยูนิเวิร์สนี่คืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ย้อนแสงนิดนึงนะ แดดแรง <laughs> มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ร่มนิดนึง อ่า ทำยังไง เราจะทำยังไงกับเทศกาลที่เข้ามา แล้วทำให้เรามียอดขายหลักล้านขึ้นมาได้ อ่ะ ส่งกันมาหน่อย ถ้าเทศกาลไหว้พระจันทร์เราต้อง มีปฏิสัมพันธ์ยังไงกับลูกค้าดีคะ อ่าใช่ ก็คือเราต้องเตรียมขนมไหว้พระจันทร์ส่งไปให้ลูกค้านั่นเองค่ะ มันเป็นโอกาสที่เราจะได้เข้าพบลูกค้า ตัวแทนมืออาชีพทั่วไปอ่ะ ปกติแล้วอ่ะ ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปพบ ก็แปลว่ามีโอกาสที่จะปิดการขายแล้วก็ เขาเรียกว่า ได้ยอดเข้ามาเนาะ แต่ครูซันนี่อ่ะเวลาที่เอาของไปมอบอ่ะ นี่คือคีย์หลักนะสำหรับครูซันนี่นะ ครูซันนี่จะไม่ปิดการขายในวันที่เราเอาของไปมอบให้ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าค่ะ เขาจะเข้าใจว่าทุกครั้งที่เราเข้าไปเอาอะไรไปให้เขาอ่ะ แปลว่าเราจะต้องรับอะไรกลับมา เราทำยังไงดี ที่จะให้ลูกค้า เขาเอ่ยขึ้นมาเองว่าเขาต้องการสิ่งนั้น เออ อ่ะ อันนี้มาตามหลักสถิติเนาะ ตามหลักสถิติก็คือ ในจำนวนลูกค้าสิบคน จะมีลูกค้าที่จำเป็นหรือว่าต้องการจะซื้อประกันอะอยู่แล้วหนึ่งคน มันก็เหมือนกันนะคะว่าถ้าอย่างนั้นอะเรามีลูกค้าในมือกี่คน ก็ให้เอาขนมไหว้พระจันทร์ไปให้ลูกค้านั่นแหละ แล้วจะได้ลูกค้า เขาเรียกว่า ได้ได้มียอดขึ้นมาเนาะ แต่ทีเนี้ยเราจะเลือกลูกค้ายังไงในการที่เราจะให้ขนมไหว้พระจันทร์ อ่า เราเลือกยังไงดีคะ ถ้าเราอยากได้เบี้ยหลักล้าน ยอดขายหลักล้าน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนนะ เราก็ ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะ อ่ะกลุ่มลูกค้าสมมุติว่ามีลูกค้าอยู่สามประเภท มีพนักงานประจำมี เจ้าของกิจการ หรือบางคนอาจจะเป็น ระดับแบบอ่ะ เป็นเป็นวิชาชีพเช่นแพทย์อะไรเงี้ยอ่ะเราจะมอบมอบมอบขนมไหว้พระจันทร์ให้กับใคร ถ้าถ้าอันนี้เป็นของครูซันนี่นะถ้าเป็นครูซันนี่ครูซันนี่จะเลือกให้กับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ หรือ ง่ายๆนะเลือกให้คนที่เขามีกำลังที่จะซื้อเบี้ยหลักล้านกับเราค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดามากที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะแต่ทีเนี้ยก็ไม่แน่ใจเนาะว่าการพูดอย่างนี้เหมือนกับว่าอาจจะเป็นการสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำหรือเปล่า แต่บางครั้งอะค่ะมันก็จะมีทริคบางคนที่ยังไม่รู้ก็ลองเอาเคล็ดลับข้อนี้ไปนะคะ แล้วทีเนี้ยเมื่อเวลาที่เราไปมอบอะเราต้องทำยังไง ก่อนที่เราจะไปอะค่ะเราสามารถ ทำอย่างที่ครูซันนี่เคยไลฟ์เมื่อเมื่อครั้งที่แล้วเนาะว่าใช้หลัก เขาเรียกว่านะ ตั้งจิตอะ manifest ภาพที่อีกครึ่งชั่วโมงเรากำลังจะไปอะอีกครึ่งชั่วโมงแล้วอะเราจะไปลูกไปเอาของเนี่ยไปมอบให้ลูกค้า เราหลับตาจูนขึ้นเข้าอัลฟานะแล้วก็จินตนาการสิคะว่าลูกค้า เขากำลังจะต้องการซื้อประกันอยู่พอดีแล้วเราไปพอดีลูกค้าเอ่ยปากพอดีว่าโอ้คุณซันนี่ช่วย เตรียมแผนประกันมาให้หน่อยเขากำลังสนใจแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ครูซันนี่ใช้ประจำเคยมีครั้งหนึ่งที่ครูซันนี่เอาเป็นตัวอย่างเนาะเคยเคยมีครั้งที่ครูซันนี่คือ ครูซันนี่จะมอบของให้กับลูกค้าสี่เทศกาลอย่างที่เคยทำคลิปไว้นะก็คือปีใหม่ นะคะ ตรุษจีนไหว้พระจันทร์แล้วก็วันเกิดนี่แหละ ครูซันนี่เคยนำของไปมอบให้กับลูกค้าในเทศกาลเหล่านี้แหละ แล้วลูกค้าถามว่า อยากได้เบี้ยอยากซื้อประกันปีละหนึ่งล้าน ช่วยเสนอแผนมาให้หน่อย นี่แหละนี่แหละการที่เราทำแบบนี้มันคือการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง เมื่อเรามีโอกาสแปลว่าเบี้ยหลักล้านก็มีโอกาสเข้ามา ไม่อยากให้ไปแล้วคาดหวัง หรือกำหนดว่า เราจะต้องคือมันแบบเครียดเนาะเราจะต้องได้เราจะต้องอย่างเงี้ยไม่ได้เราต้องให้มันเป็นโฟลว์ที่ดีค่ะ ไปด้วยโฟลว์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเอาของอยากจะเอาสิ่งมงคลไปให้กับลูกค้า เมื่อคนไทยเนาะนิสัยคนไทยคือเมื่อเขาได้รับ เขาก็อยากจะตอบแทน แล้วเราเป็นอะไรเราทำอาชีพอะไรเราเป็นตัวแทนประกันสิ่งที่เขาอยากจะตอบแทนเขาก็เลย ซื้อประกันกับเรา หรือไม่เขาก็อาจจะแนะนำลูกค้าดีๆให้กับเราแล้วเราอ่ะมีลูกค้าในมือกี่คนที่เป็นเจ้าของกิจการเราก็ทำแบบนี้ทั้งหมด ใช่มันอาจจะไม่ได้ว่าเป็นทุกคนที่จะต้องซื้อกับเราแต่มันจะมีใครบางคนตามค่าสถิติที่บอกสิบต่อหนึ่งลูกค้าสิบคนต่อ การซื้อหนึ่งครั้งเนี่ย คือลูกค้าสิบคนเนี่ยเราจะขายได้หนึ่งครั้งถูกไหม นั่นแหละ มันจะประจวบเหมาะพอดี สิ่งที่สำคัญที่เป็นคีย์แพงมากๆก็คือเราต้อง ตั้งจิตให้เป็นบวกอยู่เสมอค่ะถ้าเราคิดบวกเดี๋ยวคลื่นมันจะจูนกับสิ่งดีๆแล้วจักรวาลก็จะส่งสิ่งที่ดีหรือดีกว่าที่เราต้องการน่ะมาให้อีกนะคะ มันเป็นเรื่องที่ คนรู้เนาะหลายคนก็รู้เรื่องนี้แล้วแหละแต่ว่าหลายคนก็ทำไม่ได้การทำจิตให้เป็นบวกอะสำหรับบางคนน่ะ มันอาจจะยากใช่ไหม มีเคล็ดลับอีกแล้วมีเคล็ดลับที่จะ เขาเรียกว่าจะเปลี่ยนจากความคิดด้านลบๆเนี่ยให้มันกลับมาเป็นความคิดด้านบวกมันต้องฝึกค่ะ ของสำหรับครูซันนี่ในการฝึกจากเป็นคนฝั่งลบอะมาเป็นคนฝั่งด้านบวกอะครูซันนี่ใช้วิธีการที่ง่ายมากค่ะให้จับความรู้สึกของตัวเอง จุดเปลี่ยนระหว่าง การเป็นพลังลบกับพลังบวกอะจุดเปลี่ยนมันมันจุดเริ่มต้นมันแค่ มีสิ่งใดเข้ามาแล้วเราลบรบกวนจิตใจเราอะแปลว่าเริ่มรำคาญใจอะอันเนี้ยอันนี้แหละคือจุดที่พลังบวกจะถ่ายเทมาเป็นพลังลบแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มรู้สึกรำคาญใจเมื่อไหร่ให้รีบหยุดค่ะแล้วบอกกับตัวเองว่า ไม่ฉันไม่เอาด้วยหรอกฉันไม่เป็นแบบนั้นหรอกฉันไม่สนใจหรอก แล้วเราก็หาสิ่งที่เราทำแล้ว เขาเรียกว่าบูสต์พลังตัวเองขึ้นมาเช่นฟังเพลงที่มันคลื่นสูง High Vibration พวกเพลงบรรเลงของโมซาร์ทก็ได้ค่ะหรือเป็นเพลงที่ เรารู้สึกว่าฟังแล้ว เป็นแรงบันดาลใจนะไม่ใช่แบบฟังเพลงประเภทแบบสร้างแรงบันดาลใจแบบเหนื่อยยากไม่ใช่นะต้องเป็นฟังเพลงที่เป็นด้านสร้างแรงบันดาลใจแบบสบายๆชิลๆฟังแล้วมันจรรโลงใจแบบนั้นนะคะ หรือบางคนอาจจะชอบดูหนัง แต่หนังที่ดูเนี่ยก็ต้องเป็นเราต้องเลือกนะต้องเลือกหนังที่มันเป็นหนังด้านที่เป็นพลังบวกค่ะเป็นหนังที่ประมาณว่า เราจะต้องแบบ ดูแล้ว อ่าหนังตลกก็ได้ง่ายๆอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอเคประมาณนี้
อ่ะประมาณนี้นะคะวันนี้มีโอกาสไลฟ์นิดนึงเพราะว่าลูกศิษย์อาจารย์มาแล้วจะต้องไปช่วยอาจารย์ coaching แล้วค่ะหมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้เป็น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  key เล็กๆที่ ทำมาแล้วแล้วก็ได้เบี้ยล้านมาแล้ว จากประสบการณ์สิบสองปีของครูซันนี่ที่เป็นตัวแทนประกันนะเลยอยากให้ทุกคนลองนำไปใช้เพราะโอกาส มาแล้ว เราแค่คว้าเอาไว้ถ้าเราคว้ามันได้ก็ดีแต่ถ้าคว้าไว้สมมุติว่าวันนี้มันอาจจะไม่สำเร็จมันต้องมีวันของเราค่ะคิดแค่นี้แล้วคุณยังไงคุณก็เป็นคนประสบความสำเร็จแน่นอน สำหรับวันนี้ครูซันนี่ขอ จบการไลฟ์เท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป
ตัวไป coaching ก่อนนะ
coaching ไปช่วยอาจารย์ละค่ะบ๊ายบาย